ลพบุรี โชว์ไอเดียสุดปัง เมื่อกระท้อนตะลุง ผลไม้ขึ้นชื่อของเมืองละโว้ ถูกแปลงร่างเป็นเมนูสุดสร้างสรรค์ ภายใต้แนวคิด จากไร่สู่จาน เพิ่มมูลค่า สร้างรายได้ เสริมพลังเกษตรกรไทยให้ก้าวไกลอย่างยั่งยืน สำนักงานเกษตรจังหวัดลพบุรี จัดกิจกรรมสุดสร้างสรรค์ สาธิตการปรุงอาหารจากกระท้อนตะลุน โดยมีนายประยูร ศิริวรรณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานเปิดงาน ท่ามกลางความสนใจจากประชาชน และเกษตรกรผู้ปลูกกระท้อนจากทั้ง สิบเอ็ด อำเภอ ภายในงานมีการสาธิตเมนูสุดว้าว ทั้งคาวและหวาน ไม่ว่าจะเป็น แกงคั่วกระท้อนโดยเชฟน้ำฝน ยำกระท้อนทอดทรงเครื่องจากคุณสุไรดา ตำกระท้อนแซบนัวโดยเกษตรอำเภอพัฒนานิคม และขนมหวานอย่างกระท้อนลอยแก้ว พายกระท้อน และอีกเพียบเลยค่ะ กระท้อนตะลุงไม่ได้เป็นแค่ผลไม้ จี ไอ ที่รสชาติดี แต่ยังแฝงด้วยศักยภาพในการต่อยอด เพิ่มมูลค่า เพิ่มรายได้ และเป็นช่องทางธุรกิจใหม่ให้กับเกษตรกรไทย โดยเฉพาะในยุคเศรษฐกิจสร้างสรรค์ นี่แหละค่ะเสน่ห์ของกระท้อนตะลุง จากผลไม้พื้นถิ่น สู่การเป็นเมนูสร้างโอกาสที่ทั้งอร่อย ทั้งทรงคุณค่า และกลายเป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์จากเมืองลพบุรีที่น่าภาคภูมิใจ
เราคิดว่าคนลพบุรีจะทำตั้งแต่แก่ เรียบร้อยแล้วนะคะข้างล่าง
น้ำตาลปี๊บสามารถใช้ได้ทุกยี่ห้อนะคะ โอเค ไม่ล้นค่ะท่านใส่เลยค่ะ
เรายังมีโอ้โหเยอะแยะนะคะเก็บของไว้วิดีโอไหมคะวิดีโออ่ะหนึ่งสองสามเย้